สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR ของบันเทียนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ เริ่มจากเกาะลูเฟเนียนะครับ สำหรับเกาะลูเฟเนียหรือเกาะฟ้านะครับ ถ้าเกิดเรา มีอาวุธ FR แล้วก็ limit break เต็มแล้วนะครับ แล้วก็อัพ อ่า Force level สามสิบ แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำให้ทำ เกาะเกาะลูเฟเนียเป็นเกาะฟ้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะเอา damage สูงสุดของตัวบันเทียเองนะครับ ต่อมาก็มาดู sphere แนะนำกันก่อนละกันนะครับ สำหรับลูก A นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สายนะครับ สายแรกนะครับก็เป็นประเภทนี้นะครับ ก็คือ break monster นะครับ หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกและเราจะได้ค่าต่างๆ ตรงนี้นะครับ อันนี้สายที่หนึ่งนะครับ ส่วนสายที่สองนะครับ ก็เป็นลูกนี้นะครับ ก็คือโจมตีแบบ Critical Hit นะครับ แล้วเราจะได้ค่าต่างๆตรงนี้นะครับ ส่วนสายที่สามนะครับ ก็เป็นสายประเภทเลือดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านี่ก็ได้ฮะเกาก็ได้นะครับ สำหรับอ่า sphere สายที่สามนะครับ เมื่อเลือดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเราจะได้ค่าต่างๆตรงนี้นะฮะอันนี้ก็ไปเลือกใส่เอานะครับ ว่าจะใส่แบบไหนนะครับ แต่ว่าจากที่ผมดูแล้วเนี่ยก็สำหรับบันเทียลูก A ก็จะมีสามสายนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูลูก D กันนะครับสำหรับลูก D นะครับ ก็มีทั้งหมดสี่สายนะครับเดี๋ยวเรามาดูสายแรกนะครับ สายแรกก็คือน้องซิดเน่นะครับ ประมาณน้องซิดเน่นะก็คือ เงื่อนไขประเภทโจมตี Critical Hit นะครับ แล้วเราจะได้ค่าต่างๆแบบนี้นะฮะ ส่วนสายที่สองนะครับ ก็จะเป็นสาย buff บนหัวนะครับอ่านี่นะฮะ สำหรับสายที่สองเนี่ยเมื่อ buff ของเราตรงเงื่อนไขของ sphere นะครับ อย่างเช่นของวักกะเนี่ยจะต้องมี buff บนหัวห้าช่องนะครับ เราถึงจะได้ค่าตรงนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าบันเทียมีความสามารถในการขโมย buff ทุก skill อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น buff ของบันเทียเกินห้าช่องแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นสายที่สองนะครับ ส่วนสายที่สามนะครับ ก็จะเป็นประเภท buff ตัวเองนะครับ เช่นโฮปนะครับ สำหรับ เงื่อนไขก็คือเมื่อเรา buff ตัวเองนะครับ ไม่ว่าเราจะ buff หนึ่งช่องสองช่องก็แล้วแต่นะครับ เรา buff เมื่อไหร่เราก็จะได้ค่าตรงนี้นะครับ Max Brave Attack นะฮะ ก็อยู่ทั้งหมด สาม turn ประมาณอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือสายที่สามนะครับ ส่วนสายที่สี่นะครับ ก็จะเป็นสายประเภทโจมตีเหมือนเดิมนะฮะ อ่า อันนี้ฮะ น้องควีนนะครับ สาย สำหรับสายประเภทที่สี่ สายสุดท้ายนะครับ ก็คือโจมตี monster ให้เบรกนะครับ หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะได้ค่าตรงนี้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าถ้าด่านนั้นเรา สามารถ break monster ได้เนี่ย ผลของ sphere ประเภทนี้ก็จะทำงานตลอดเวลาแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันตี ตีมอนอยู่ในสถานะเบรกตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือสายที่สี่นะครับ ทีนี้มาดูลูก E ลูกสุดท้ายกันนะครับ สำหรับลูก E เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสายนะครับ สายแรกก็จะเป็นสายประเภทอ่าเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้นะฮะ เซเซอร์นะครับ สำหรับสายเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราโจมตี Critical Hit นะครับ แล้วเลือดเต็มเนี่ย เราจะทำการแปะ debuff ใส่ monster นะครับ นี่นะฮะ ส่วนสายที่สองนะครับ ก็จะเป็นประเภทเรโนนะฮะ เมื่อเราโจมตี monster break ได้ อ่า <laughs> ขอไปฮะ เมื่อเรา break monster ได้นะครับ เราก็จะทำการลดค่าต่างๆ อย่างเช่นของเรโนก็จะเป็นลด อ่า damage กายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนลูกสุดท้ายนะครับ ก็คือสายลากูน่านะครับ ประเภทโจมตี Critical Hit ธรรมดาเลยนะครับ อ่า เพียงแต่ว่า มันเป็นการโจมตีหมู่ต้องดูด้วยนะครับ สำหรับลูกลูกลากูน่าเนี่ยมันจะเขียนว่า With Group นะครับ ก็คือโจมตีหมู่นะครับ ซึ่งบันเทียเนี่ยมีการโจมตีหมู่อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการแปะ debuff พวกลดค่าต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับอ่าสำหรับตัว E ของของบันเทียก็จะมีสามสายนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ประเภทที่ว่า debuff อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า ประเภทแบบนี้เนี่ยคือบันเทียไม่สามารถแปะ debuff monster ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เงื่อนไขประเภทแปะ debuff ใส่เป้าหมายแล้วเราจะได้ค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เนี่ยไม่ต้องใส่เลยนะครับ ไร้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น sphere ทั้งสามแบบนะครับ A D และ E นะครับ ต่อมาเรามาดู type การโจมตีนะครับ สำหรับการโจมตีของบันเทียเนี่ยก็จะเป็น damage กายภาพระยะไกลทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ต่อมาเรามาดู เอ เอฟ แนะนำนะครับ สำหรับ เอ เอฟ เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Wave สามร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ สำหรับ Force Level นะครับ ก็ถ้าเกิดเรา Limit Break อาวุธ FR จนครบแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้อัพที่ เลเวล สามสิบ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีอาวุธ FR เนี่ย อัพแค่ เลเวล สิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวนะครับ ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดสกิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff กันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ Special Buff ของบันเทียนะครับ สำหรับ Special Buff นี้นะครับ จะมีขั้นทั้งหมด ห้าขั้นนะครับ ตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นห้า แล้วก็เริ่มเกมมาเนี่ยจะอยู่ที่ขั้นสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ความสามารถของ Special Buff มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ที่ให้กับตัวบันเทียเองนะครับจะทำให้ตัวบันเทียนะครับ Brave ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max Brave ตัวเองนะครับ แล้วก็ขั้นหนึ่งนะครับ เราจะได้ค่า Attack แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า Overflow นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสอง ได้ค่า Max Brave ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสาม ได้ค่า Brave Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสี่ ได้ค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และขั้นห้านะครับทำให้เพื่อนได้ผลของทั้งสี่ค่า ทั้งสี่ สี่ขั้นที่กล่าวไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Special Buff ของบันเทียนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยเราจะใช้สกิลฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่สกิลหนึ่งเวอร์ชันบวกเลยนะฮะ สำหรับสกิลหนึ่งเวอร์ชันบวกนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับ ห้าฮิต แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ เป้าหมายหลักนะครับ จะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะทำการสุ่มขโมย buff กับ monster ทั้งหมดนะครับ จำนวน สาม ช่องนะครับ แล้วก็ตัวบันเทียเองนะครับ จะได้รับ buff W นะครับ จำนวน แปด turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู buff ประจำตัวของบันเทียกันนะครับ ก็คือ buff W นะครับ อ่า อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff W นะครับ อย่างแรกนะครับ อ่า เพิ่มค่า Attack สำหรับ damage กายภาพนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Max Brave หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Attack ธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกิลสองกันต่อเลยนะครับ ซึ่งสกิลสองก็เป็นเวอร์ชันบวกนะครับ สำหรับสกิลสองนะครับ อย่างแรกเลยจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อน สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการตีเลือดเป้าหมาย หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นจะทำการตี Brave ห้า ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้เพิ่มขึ้นอีก สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นจะทำการล้าง debuff ตัวเองนะครับ สาม ช่องแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ อันดับต่อมานะครับจะทำการขโมย buff เป้าหมายที่เราเลือกโจมตีนะครับแบบสุ่มสามช่องเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวบันเทียเองจะได้รับ buff W นะครับจำนวนแปด turn เหมือนเดิมนะครับ สำหรับสกิล อี เอ็กซ์ นะครับจะทำการตี Brave หมู่จำนวนสี่ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการล้าง debuff ตัวเองนะครับทั้งหมดเลย เฉพาะแค่ตัวบันเทียเองเท่านั้นนะครับส่วน monster นะครับจะโดนขโมย buff แบบสุ่มนะครับจำนวนสามช่องนะครับหลังจากนั้นตัวบันเทียเองจะได้รับ buff S นะครับจำนวนหก turn นะครับแล้วก็ buff บนหัวเนี่ยจะบวกหนึ่งทุกช่องนะครับ นี่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นสกิลหกสิบห้านะครับสำหรับสกิลหกสิบห้านะครับจะทำการลด Brave เป้าหมายที่เราเลือกนะครับให้เหลือศูนย์นะครับแล้วก็ทำการเด้ง Brave ใส่ตัวเองนะครับ ส่วนค่าความสามารถที่ได้นะครับจะเพิ่มค่า Attack นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิล แอล ดี นะครับจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวนสามฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดหกครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการล้าง debuff ฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับทุกคนส่วนฝั่ง monster นะครับจะโดนขโมย buff สามช่องแบบสุ่มนะครับแล้วก็ตัวบันเทียเองจะได้รับ buff W นะครับจำนวนแปด turn นะครับพร้อมกับทำการเติมสกิลหนึ่งและสกิลสองอย่างละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนสกิล เอฟ อาร์ นะครับจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวนหกฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งนะครับหลังจากนั้นจะทำการล้าง debuff ฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่ง monster นะครับจะโดนสุ่มขโมย buff สามช่องนะครับ แล้วก็สกิล เอฟ อาร์ เนี่ยจะได้ turn ต่อทันทีนะครับแต่ว่าเสีย action นะครับ นี่นะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูเงื่อนไข ของเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสกันดีกว่านะครับ สำหรับ อ่า FR Mode นะครับ จะไม่มี Special Effect ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนเงื่อนไขมีทั้งหมด สาม ข้อนะครับ อันแรกนะครับ เมื่อเราโจมตี monster ที่ไม่มี buff อยู่บนหัวนะครับ จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สองนะครับ เมื่อเราโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ จะได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สามนะครับ เมื่อเราทำการลบ buff monster นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งช่องหรือว่าลบ buff ทั้งหมด แล้วก็ขโมย buff monster มาเป็นของตัวเองนะครับ จะได้เปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเงื่อนไขที่สามเนี่ย รวมถึงการโจมตีเสริมของคนอื่น แล้วสามารถลบ buff monster ได้ ก็จะได้เงื่อนไขที่สามเช่นกันนะครับต่อมาเรามาดูความสามารถของ Core Ability กันนะครับ สำหรับคอเงินนะครับ ไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีและทำการล้าง buff เป้าหมายที่เราเลือกโจมตีนะครับ สามช่องแบบสุ่มนะครับ ต่อมาคอทองนะครับ คอทองก็ไม่มี Special Effect เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยจะออกมาล้าง buff monster ทั้งหมดทุกช่องนะครับ ส่วนฝั่งเรานะครับ จะทำการล้าง debuff ทั้งหมดเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถของคอเงินและคอทองของอ่าบันเทียนะครับเราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ สำหรับการเล่นบันเทียคือง่ายมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ เพียงแต่ว่า turn แรกเนี่ยที่เป็น skill ฟรีนะฮะ ผมก็แนะนำให้กด skill หกสิบห้า ไปสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ stack ของ Special Buff เนี่ยเป็นขั้นห้าตั้งแต่ turn แรกของบันเทียไปเลยนะครับ ตรงหลังจากที่เรากด skill หกสิบห้า ไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะกด skill หนึ่งหรือว่า skill สองก็ได้นะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเหมาะกับการโจมตีแบบเป้าหมู่นะครับ ส่วน skill สองก็จะเหมาะกับการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เอานะครับ ถ้าเกิดใครที่จะกด skill แอล ดี เนี่ยผมก็แนะนำให้กด skill หนึ่งกับ skill สองไปอย่างละหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดอันไหนเลย แล้วกด skill แอล ดี เนี่ย อ่า skill ที่มันเติมขึ้นมามันจะไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเกมกำหนดให้สูงสุดแค่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกด skill แอล ดี ก็ต้องกด skill หนึ่ง skill สองทิ้งไปก่อนอย่างละหนึ่งครั้งนะครับ อ่าสำหรับ skill สองนะครับก็เอาไว้โจมตีเป้าเดี่ยวพร้อมกับ ขโมย buff แบบสุ่มจากเป้าหมาย ที่เราโจมตีนะครับ ส่วน skill อี เอ็กซ์ เนี่ยเราก็เอาไว้ล้าง debuff ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้ขโมย buff เหมือนเดิมนะครับพร้อมกับต่อ buff S ก็คือ buff ประจำ skill อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ จริงๆการเล่นบันเทียก็ easy easy เลยนะฮะไม่ยากนะครับ สำหรับ skill แอล ดี นะครับเราก็เอาไว้ใช้ ล้าง debuff ฝั่งเราหรือว่าจะเอาไว้ขโมย buff ฝั่ง monster ก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับหรือถ้าเราต้องการเติม skill หนึ่งกับ skill สองเราก็สามารถกด skill แอล ดี ได้เลยนะครับเพราะมันก็ เติม skill ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของอาวุธ FR เนี่ยคือผมก็กดไม่ออกนะครับก็เลยไม่มี ไม่มีมาเล่นให้ดูนะครับก็ยืมแอดแมวมากด skill ให้ดูไปก่อน ส่วนวิธีการใช้งานของ อ่า FR บันเทียเนี่ย ก็พยายามเล่นด่านที่ บอสเนี่ย buff ตัวเองบ่อยๆแล้วก็บอสเนี่ยได้ turn บ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ยากนะครับสำหรับ FR บันเทียเพียงแต่ว่า ด่านที่จะเอาไปเล่นกับ FR บันเทียได้เนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับ ส่วนมากคนก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่น FR บันเทียกันสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปรีวิวบันเทียก็มีประมาณนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังเพื่อนๆยังงงอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ FR บันเทียก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ